สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับสำหรับเดือนกันยายนปีพุทธศักราช2566 ต่อนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ มี direct message มาหาอาจารย์นะครับว่าเกิดวันเดือนปีนี้เวลานี้จังหวัดนี้นะครับ อยู่ลัคนาราศีใดนะครับ อาจารย์ก็ขอให้นะครับแอด Line Official Account นะครับมาหาอาจารย์ที่ @209LRZO นะครับหรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ อย่าไปพิมพ์อยู่ใน YouTube นะครับ เพราะว่าอาจารย์จะไม่ได้ไปดูตรงนั้นตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าอยากจะทราบจริงๆก็แอด Line Official Account มาหาอาจารย์ได้นะครับ แล้วก็สอบถามมาได้นะครับ ในส่วนของการสอบถามลัคนาราศีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ทราบข้อมูลตรงนี้นะครับ เพราะมีหลายคนเลยไปพิมพ์ไว้ในนั้นนะครับ บางทีอาจารย์ก็อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้าง หรือบางคนพอทราบแล้วก็รีบแอดมาที่ Line Official Account นะครับ อาจารย์ก็จะตอบให้ได้นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ ฟังคลิปอาจารย์มาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ ก็จะพอทราบนะครับบางส่วนแล้ว แต่ถ้ายังมีข้อสงสัยประการใด หรือว่าต้องการที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ หรือถ้าใครสะดวกก็สามารถสแกน QR Code ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ท่านใดที่รอติดตามนะครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะทำการบันทึกรายการของการพยากรณ์แบบภาพรวมให้จบนะครับ ทั้ง 12 ราศีให้ครบนะครับ จนถึงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ ถ้าอาจารย์ทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะทำคลิปนะครับ ในส่วนของเรื่องโหราศาสตร์ไทยต่อนะครับ และถ้าเสร็จอย่างไรนะครับ อาจารย์ก็จะอัพขึ้นนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี้นะครับ ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 26 มกราคมนะครับ ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 3 วันนะครับ อาจจะเป็นช่วงวันพฤหัสศุกร์เสาร์หรือไม่ก็อาจจะไปถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลาที่พอมีเวลานะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ของช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ บางท่านที่ยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะทำไมเข้ามาดูแล้วทำไมมันพยากรณ์ล่วงหน้าไปหลายเดือนเลยนะครับ ก็คือเป็นนโยบายนะครับของช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ว่าจะทำนายหรือว่าพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ย อย่างน้อยล่วงหน้ามากกว่า 2 เดือนอยู่แล้วนะครับ แล้วล่าสุดณปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นการพยากรณ์มากกว่า 4 เดือนขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ต้องการจะวางแผนชีวิต หรือต้องการที่จะรู้ข้อมูลอะไรดีอะไรไม่ดีต้องทำอย่างไร หรือมีมุมมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไร ก็สามารถติดตาม ทางช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลเบื้องต้นไว้เท่านี้นะครับกลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2566 นะครับชาวลัคนาราศีเมษมีดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะครับและถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรนะครับดาวที่เรือนภพกัมมะก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ก็ยังอยู่ในเรือนภพลาภะนะครับได้คู่มิตรใหญ่กับเจ้าเรือนนะครับตั้งแต่1มีนาคมปีพ.ศ. 2566นะครับไปจนถึง12กุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2569นะครับ กัมมะลาภะนั่นหมายความว่าการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะครับมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปยาวๆนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ดาวเสาร์นะครับยังอยู่ในเรือนภพกัมมะนะครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีถ้าท่านใดยังรู้สึกว่าเอ๊ยยังไม่ค่อยดีเลยยังไม่เป็นเหมือนที่อาจารย์บอกเลยยังไม่ดีเท่าไหร่เลยในส่วนของการงานของตัวเองนะครับก็ขอให้รู้เลยว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีจากนี้ไปนะครับการงานถือว่าโดดเด่นมากนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ และที่โดดเด่นมากกว่านั้นก็คืออะไรครับก็คือมีดาวอีกหนึ่งดวงนะครับโคจรนะครับมากุมลัคนาตัวเองนะครับตั้งแต่ 19 เมษายน ปีพ.ศ. 2566 แล้วครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับเพราะฉะนั้น การงานที่เคยติดขัดที่เคยค้างก็จะมีอยู่2จังหวะนะครับจังหวะที่เสาร์ยกเข้าสู่เรือนลาภะนะครับกัมมะลาภะตั้งแต่1มีนาคมดาวพฤหัสบดีโคจรมากุมลัคนาตัวเองนะครับตั้งแต่ 19 เมษายน ปีพ.ศ. 2566 นั่นหมายความว่าการงานของชาวลัคนาราศีเมษมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นได้ฟังแบบนี้แล้วนะครับก็ขอให้ลุยให้เต็มที่นะครับอย่าได้นิ่งนอนใจนะครับอะไรที่เรารู้สึกว่าทำแล้วมันยังไม่ดีก็ขอให้ทำต่อเนื่องไปยาวๆนะครับอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับสู้ลุยให้เต็มที่คุณรู้ว่าการงานคุณมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จที่จะดีอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นอย่าหยุดรออะไรนะครับลุยให้เต็มที่อาจารย์ก็ขอให้นะครับชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านนะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับที่ได้ตั้งใจทำหรือที่ได้คาดหวังไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ลงมือทำไปแล้วนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับกันทุกๆท่านนะครับ การงานมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีแบบนี้แล้วการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์โคจรนะครับอยู่ในเรือนภพพันธุนะครับจนถึง27กันยายนนะครับ ปีพ.ศ. 2566นั่นหมายความว่าแทบจะทั้งเดือนนะครับแล้วก็จะยกเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับในช่วงตั้งแต่28กันยายนจนถึง2พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2566นะครับนั่นหมายความว่าการเงินในมุมนี้ก็ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์มีรายจ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับแต่พอหลังจาก28กันยาไปแล้วก็มีมุมมีเกณฑ์นะครับที่เราก็ต้องจ่ายไปในหลายๆเรื่องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าอยากทราบรายละเอียดในส่วนตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาใครชะตามันนะครับขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมนะครับ แต่ตั้งแต่ 28 กันยายนนะครับจนถึง 2 พฤศจิกายนนะครับถ้าไม่มีความจำเป็นใดๆนะครับอย่าเพิ่งไปลงทุนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาหรือว่ากำลังเตรียมที่จะลงทุนนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับอย่างน้อยคุณยังมีเวลาล่วงหน้ามากกว่า4เดือนอยู่แล้วนะครับคุณก็วางแผนตัวคุณเองให้ดีนะครับ หรือถ้าท่านใดยังมีข้อข้องใจหรือยังมีปัญหาที่ยังติดค้างคาใจยังสงสัยเกี่ยวกับพื้นดวงของตัวท่านเองนะครับก็สามารถแอดไลน์ Official Account มหาอาจารย์ได้ที่ @209 นะครับ ALRZO นะครับแล้วมาเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดกันนะครับการงานมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีแล้วการเงินอาจจะมีมุมมีเกณฑ์มีรายจ่ายนะครับแต่ก็น่าจะบริหารจัดการได้ไม่ยากนะครับพอได้ฟังคลิปนะครับล่วงหน้าไปแล้วนะครับมันก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับในส่วนของเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับดาวที่เรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวศุกร์นะครับเป็นดาวดวงเดียวกับดาวที่เรือนภพกระดุมพระนะครับ โคจรอยู่ในเรือนภพพันธุนะครับตั้งแต่ 27 สิงหาคมจนถึง 27 กันยายนนะครับปีพฤศจิกายน2566นั่นหมายความว่าแทบจะเกือบทั้งเดือนกันยานะครับปัตตนิพันธุนะครับ แล้วก็จะยกเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับในช่วง 28 กันยายนจนถึง 2 พฤศจิกายน ปีพฤศจิกายน2566 นะครับนั่นหมายความว่าเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนในช่วงเวลานี้ก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับและยิ่งตอกย้ำนะครับ ตั้งแต่ 19 เมษายน ปีพ.ศ. 2566 นะครับมีดาวพฤหัสบดีโคจรนะครับมากลุ่มลัคนาของชาวลัคนาราศีเมษนะครับใครที่ยังไม่มีแฟนก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีแฟนนะครับในช่วงเวลานี้หรือมีคนเข้ามาคุยในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับหรือก่อนหน้านี้ที่คบกันมาหรือคุยกันมานะครับก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะตกลงปรงใจนะครับในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่อง สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุนะครับในช่วงเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2566 นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ตัวเองนะครับแทบจะเรียกว่าทั้งเดือนกันยายนก็ว่าได้นะครับแต่ถ้ามองมุมให้ชัดเจนเลยคือตั้งแต่ 18 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2566 ไปจนถึง 2 ตุลาคมนะครับปีพ.ศ. 2566 นะครับต้องระมัดระวังนะครับตัวเองให้ดีนะครับมีมุมมีเกณฑ์ที่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ไม่ต้องกังวลอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วเพราะมีดาวพฤหัสบดีโคจรมากลุ่มลัคนาตัวเองนะครับก็ชัดเจนนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับการงานมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีก็อย่าลุยแต่งานนะครับดูแลสุขภาพตัวท่านเองด้วยนะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อให้นำไปประกอบการคิดพิจารณานะครับในการที่จะวางแผนนะครับที่จะตั้งรับในสิ่งที่กำลังจะเข้ามาหรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับเตรียมลุย กับสิ่งที่ดีๆที่กำลังจะเข้ามานะครับด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆคนนะครับโชคดีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่ใจปรารถนานะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ